สิริสิริสิริอาบน้ำได้ถูสบู่บ้างหรือเปล่าสิริ
ถูสิคะลูกพี่ไม่เหมือนลูกพี่หรอก น้ำไม่ค่อยอาบพออาบน้ำก็ไม่ยอมถูสบู่ กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวมากเลยรู้ไหม
พอพอพอสิริคุยกับสิริลูกพี่ยิ่งเสียเนี่ย อยากให้หาข้อมูลให้หน่อย ว่าสบู่นี้มันมีมาตั้งแต่ตอนไหนสิริว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงสบู่เนี่ย
ได้เลยค่ะลูกพี่ ประวัติความเป็นมาของสบู่คนสมัยก่อนไม่ได้ใช้สบู่ถูตัวเหมือนกับสมัยนี้ การอาบน้ำในสมัยนั้นยุ่งยากมากต้องใช้ขี้เถ้าผสมน้ำแล้วเอามาทาตัว จากนั้นก็ทาทับด้วยน้ำมันหรือไขมันแล้วล้างออกด้วยน้ำ นับว่าเป็นความฉลาดของคนในสมัยนั้น เพราะในทางวิทยาศาสตร์องค์ประกอบเคมีของขี้เถ้ากับไขมันนั้น คล้ายกับองค์ประกอบของสบู่มาก สบู่ก้อนแรกของโลกเกิดขึ้นบนแท่นบูชายัญเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว ชาวโรมันที่อยู่ในพิธีสังเกตว่า เมื่อสัตว์ถูกเผาบนแท่นไม้จะมีไขมันไหลออกมา และเมื่อฝนตกลงมาโดนใส่ไขมันนั้น จะจับตัวแข็งกลายเป็นก้อนไหลลงไปในลำธาร แม่บ้านที่เอาผ้ามาซักที่ลำธารได้นำเอาก้อนไขมันนี้มาถูลงบนผ้าปรากฏว่าผ้าสะอาดขึ้น จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาไขมันแพะไปต้มกับขี้เถ้าจากการเผาไหม้กลายเป็นสบู่ในยุคเริ่มแรก นอกจากก้อนไขมันแล้ว ยังมีวัตถุดิบธรรมชาติอย่างอื่นอีกที่คนสมัยก่อนนิยมเอามาใช้เป็นสบู่ โดยเฉพาะพืชและมีเรื่องประหลาดว่าเกิดขึ้นที่เกาะไซโมลัสในทะเลอีเจียน ซึ่งมีก้อนบางอย่างหน้าตาเหมือนสบู่เกิดขึ้นเองทั่วไปรอบๆ ทั้งเกาะเมื่อลองเอามาถูตัวและซักผ้าก็สะอาดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเวลาฝนตกหนักเจ้าก้อนนี้จะมีฟองออกมาเป็นจำนวนมาก จนทั้งเกาะปกคลุมไปด้วยฟองหนาและมีความสูงเกือบฟุต เส้นทางของสบู่สมัยใหม่ สบู่สมัยใหม่ที่เราเห็นว่าทั้งสวยทั้งหอม เริ่มมีขึ้นในปี ค.ศ. 1879 แต่เดิมฝรั่งไม่ค่อยชอบอาบน้ำและไม่สนใจเรื่องโรคผิวหนังเท่าไหร่ จนกระทั่งวงการแพทย์มีข้อมูลว่าแบคทีเรียบนผิวหนังและเสื้อผ้าสามารถทำให้เป็นโรคร้ายแรงอื่นๆตามมาได้ ก็เลยเกิดความตื่นตัวในการใช้สบู่ถูตัวมากขึ้น ต่อมาสบู่ก้อนเกิดจากเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อคนงานคนหนึ่งในโรงงานสบู่ของนายฮาเล่ พรอกเตอร์ลืมปิดเครื่องปล่อยให้ส่วนผสมถูกตีอยู่ในเครื่องนานเกินไป แต่ส่วนผสมที่ได้กลับมีความพิเศษตรงที่เบากว่าเดิมและลอยน้ำได้ พรอกเตอร์เลยจับมือกับนักเคมีชื่อเจมส์แกมเบลร่วมกันผลิตสบู่แบบใหม่ที่มีฟองนุ่ม เบาและลอยน้ำได้เรียกว่า สบู่ไอวอรี่ ซึ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จากนั้นก็มีการคิดค้นใส่สีกลิ่นและคุณสมบัติพิเศษอื่นๆลงในสบู่จนออกมาเป็นสบู่อย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้ ส่วนสบู่เข้ามาในไทยเมื่อไหร่นั้น ก่อนที่จะมีการใช้สบู่ในการอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณ คนไทยจะใช้สมุนไพรในการประทินผิว ซึ่งจากการสืบเสาะหาที่มีของคำว่า สบู่ ในภาษาไทยพบว่าคำว่าสบู่เพี้ยนมาจากคำว่าซาเบา ในภาษาโปรตุเกส จึงสันนิษฐานได้ว่าพ่อค้าที่มาจากประเทศโปรตุเกสได้นำสบู่เข้ามาขายในประเทศไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งผู้ที่นำเข้าอาจไม่ใช่พ่อค้าเพียงอย่างเดียว อาจเป็นผู้ที่เข้ามารับราชการและอาศัยอยู่ในประเทศไทย หรืออีกข้อสันนิษฐานคือสบู่ก้อนได้เข้ามาในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2470 นำเข้ามาโดยชาวญี่ปุ่นที่ได้รับมาจากยุโรปอีกทอดหนึ่ง โดยจะเป็นสบู่อเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า และยังนำมาใช้ในครัวเรือน ซักผ้าล้างจานได้อีกด้วย ซึ่งคำว่าสบู่ก็อาจเกิดจากการที่คนไทยสมัยนั้นได้ยินคำว่าโซปุ ที่ญี่ปุ่นเรียกโซปในภาษาอังกฤษ แต่ออกเสียงในแบบญี่ปุ่น จึงเพี้ยนมาเป็นสบู่ที่ใช้จนถึงปัจจุบัน